การพบกันครั้งที่สองของโดนัลด์ทรัมป์และคิมจองอึนกำลังจะเริ่มในกลางสัปดาห์หน้า แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศของกรุงฮานอยประเทศเวียดนามกำลังจะคึกคักค่ะ โดยเฉพาะเมื่อคนหน้าเหมือนโดนัลด์ทรัมป์และคนหน้าเหมือนคิมจองอึนได้เดินทางถึงกรุงฮานอยเพื่อสร้างสีสันแล้วในวันนี้ค่ะ
นายฮาวเวิร์ด เอ็กซ์ ซึ่งมีใบหน้าคล้ายคลึงและแต่งตัวเลียนแบบนายคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือ และนายรัสเซลไวท์ที่แต่งตัวเลียนแบบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เดินทางถึงกรุงฮานอยแล้วในวันนี้ค่ะ ก่อนที่การประชุมสุดยอดครั้งที่สองระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และผู้นำเกาหลีเหนือจะจัดขึ้นที่ฮานอยในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และคนหน้าเหมือนทั้งคู่ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากทั้งสื่อมวลชนและประชาชนที่มารุมถ่ายภาพ ก่อนหน้านี้เองฮาวเวิร์ดเขาก็เคยไปสร้างสีสันในช่วงซัมมิตครั้งแรกของสองผู้นำที่จัดขึ้นที่สิงคโปร์เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนักสำรวจถ้ำก็ร่วมสนับสนุนซัมมิตในครั้งนี้ด้วยการชูธงชาติเกาหลีเหนือ เวียดนาม และสหรัฐ ซึ่งเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งอยู่ในจังหวัดกวางบิ่นของเวียดนาม ท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามค่ะ นอกจากนี้นักข่าวต่างชาติก็ทยอยเดินทางถึงกรุงฮานอย เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรายงานข่าวซัมมิต ขณะที่ถนนหลายสายในเมืองก็ถูกประดับด้วยป้ายต้อนรับธงชาติของสหรัฐและเกาหลีเหนือ และภาพการจับมือ รวมถึงคนงานก็เร่งปลูกดอกไม้เพื่อสร้างความสวยงาม นอกจากนี้ผู้ประกอบการท้องถิ่นหลายรายก็หาลู่ทางทำรายได้จากกระแสความตื่นตัวเรื่องซัมมิต เช่นร้านขายเสื้อยืดร้านหนึ่งก็เลือกสกรีนภาพหน้าทรัมป์และคิม พร้อมกับคำบรรยายว่าสันติภาพและฮานอยเวียดนาม สองพันสิบเก้า เพื่อที่จะวางจำหน่าย ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแบบที่ขายดีที่สุดจากบรรดาเสื้อยืดที่ระลึกซัมมิตกว่า สองร้อย ตัวที่เขาขายได้ในวันเดียวเมื่อวานนี้ค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เวียดนามก็เพิ่มการรักษาความปลอดภัยตามสถานที่สำคัญ รวมถึงโรงแรมโซฟิเทลเลเจนเมโทรโพลและเรือนรับรองของรัฐบาล แม้จะยังไม่รู้ว่าผู้นำทั้งสองจะเข้าพักที่ไหน ส่วนสตีเฟนบีกันและคิมฮยอกชอล หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่สหรัฐและเกาหลีเหนือ ซึ่งตอนนี้อยู่ในฮานอยแล้ว ก็ยังคงหารือเตรียมความพร้อมในการซัมมิต ขณะที่มีข่าวว่ารูปแบบการจัดซัมมิตครั้งนี้คล้ายกับครั้งแรกที่สิงคโปร์ ทรัมป์และคิมอาจจะพบและหารือกันแบบตัวต่อตัวด้วย นายกรัฐมนตรีเหวียนซวนฟุกของเวียดนามก็กล่าวค่ะว่า การที่เวียดนามได้รับเลือกเป็นสถานที่จัดซัมมิตของสหรัฐและเกาหลีเหนือครั้งที่สอง แสดงให้เห็นถึงการยกระดับสถานะของเวียดนามบนเวทีโลก รวมทั้งเป็นการยอมรับถึงบทบาทของเวียดนามที่มีต่อประเด็นต่างๆของโลก และซัมมิตยังเปิดโอกาสให้เวียดนามได้ประชาสัมพันธ์ความสำเร็จในหลากหลายด้าน ส่งเสริมบรรยากาศการลงทุนและการค้า รวมถึงประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ